ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศของจังหวัดสงขลากันนะครับซึ่งเป็นใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จะเริ่มมีการล็อกดาวน์เป็นเวลาอย่างน้อย1เดือนนะครับเริ่มในวันพรุ่งนี้ 28 มิถุนายนทางตำรวจได้เริ่มออกตรวจพื้นที่โดยเฉพาะตามแคมป์คนงานก่อสร้างต่างๆนะครับเช่นในพื้นที่อำเภอนาหม่อมทางตำรวจสภ.นาหม่อมได้ออกตรวจสอบความเรียบร้อยตามโรงงานและที่พักคนงานต่างๆในพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงมาตรการต่างๆของภาครัฐที่จะเริ่มเข้มงวดมากขึ้นในช่วง1เดือนหลังจากนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงล็อกดาวน์ทั้งการให้อยู่ในเขตโรงงานและที่พักและการห้ามเคลื่อนย้ายคนงานในระยะนี้เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันและหากพบผู้ฝ่าฝืนก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับโดยภาพรวมของจังหวัดสงขลามีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ราว 1,183 แห่งและมีแรงงานต่างด้าวอยู่ประมาณ 33,000 คนซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเรียกเจ้าของและผู้แทนโรงงานขนาดใหญ่ที่มีแรงงานเกิน 200 คนซึ่งมีอยู่กว่า 40 โรงงานนะครับเข้าร่วมประชุมเพื่อกำชับมาตรการในการดูแลคนงานทั้งคนไทยและต่างด้าวรวมทั้งมาตรการอื่นๆของภาครัฐที่เกี่ยวข้องไปแล้วนะครับ สำหรับมาตรการล็อกดาวน์ที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้นะครับโดยเฉพาะการเดินทางเข้าออก4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้งสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าจะเดินทางไปยังไงจะเข้าออกยังไงนะครับเรามีรายละเอียดคร่าวๆครับ โดยบุคคลที่ประสงค์จะเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัด4จังหวัดนี้นะครับต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรแสดงตนอื่นๆควบคู่กับเอกสารรับรองความจำเป็นที่ออกโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับเว้นแต่เป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้นทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับส่วนเรื่องของการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภคยังดำเนินการตามปกติ และการคมนาคมยังมีให้บริการตามปกติแต่ผู้ที่จะเดินทางเข้าออก4จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับต้องมีใบรับรองความจำเป็นนะครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยแต่ละจังหวัดอาจจะมีข้อปลีกย่อยและวิธีการดำเนินการที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวในส่วนของจังหวัดสงขลาครับก็จะรอดูท่าทีของทางจังหวัดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการใช้มาตรการดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับเดี๋ยวทีมงานพ่อจะรายงานให้ทราบต่อไปครับนี่ก็เป็นรายละเอียดพอคร่าวๆนะครับที่ เรานำมาให้ได้ติดตามกันนะครับ